คุณแม่แม่นะครับแล้วก็ บรรดาคณะกรรมการของทางวัดนะครับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมสนุกปีหน้า กรรมการแจ้งมาว่า จัดห้าคืนแน่นอนนะครับ เราก็ดีใจด้วยครับเพราะว่าเราจะได้มีที่ปักหลักห้าคืน นะครับแต่ว่าเราอาจจะมีลิเกสักคืนสองคืนทราบข่าวว่ามี ลิเกลุ่งฟ้าบารมีนะครับแล้วก็ น้องนุ่นนะครับดำดงด้วยนะครับก็ขอบคุณคณะกรรมการแล้วก็ผู้ติดต่อประสานงานทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้นะครับให้ท่านไปพักเหนื่อยแล้วก็เราจะ ให้แฟนๆของไรอันได้ชมในรูปแบบคอนเสิร์ตนะครับซึ่งเราเตรียมความพร้อมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องกราบขอบคุณนะครับ แฟนๆที่ช่วยสนับสนุนเก้าอี้การกุศลราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับคณะกรรมการของเราก็ไปขนมาจาก ที่ห้องเก็บของนะครับเอามาให้แฟนๆได้นั่งชมถือว่าในคืนนี้นะครับแฟนๆให้กำลังแรงใจ ด้วยดีนะครับต้องกราบขอบคุณมากๆในช่วงนี้พร้อมแล้วครับที่จะให้แฟนๆได้พบกับสุดยอดลูกชายของแม่เสียงตบมือดังต้อนรับไรอัน กาจบัณฑิตเชิญครับ
มีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้านนาพี่นะ ลืมมัวไปเถอะแสงไฟในเมืองมังค่า อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงถั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัวไปคว้ามามัว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาบ้านพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าก็ได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อ ตาตาฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากหามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาว่ามีพ่อพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ หากหามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห เห็นนะมีใครแอบขึ้นมาเต้นบ้าง เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะ มีเห็นแล้วคนหนึ่ง ยืนพัดนะเจาะคิดจะเป็นลมแล้วเมื่อกี้